Hello guys, my name is Sunia.
สวัสดี จ้า
Today we're back at คุณยายกับหลาน review.
รีวิว
Today we have a
เออน้ำยานาง
we have poop.
อืม
เรามีเอื้อเรา
มะเขือเทศ
we have poop.
อืม
<laughs> We have tomato.
อืม
We have broccoli.
ดอกกระเจียวจ้า มาจากตลาดพูนมุกดาหารเมื่อยๆ
We have
ไปซื้อกับข้าวตลาดพรเพชรบ่ฮือเข้าไป
ขนม
<laughs> we have ขนม
แล้วไปซื้อได้อัน
ขนม It is ขนม
อันนี้แม่เป้ง อัน นี้แม่เป้ง
It is
อันนี้อัน แมงแข้ง
It is เม็ดมะขาม
แมงแข้ง
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
นี่ดอกกระเจียว แล้วก็ไปผักกระแยงมานำกับผักขา
Yes.
เนี่ยผักอีตู้แล้วก็น้ำยานางจ้าน้ำยานาง
We have น้ำยานาง
พูดอะหน่อไม้ร้อยห้าสิบอันนี้ก็กอง ละร้อยละร้อยอันนี้ก็ร้อยนะแม่งอันแม่งแข้งนี่มันเป็นกินแบบนี้บ่คุณ
And we have papaya.
ผู้ชมนี่
We have ugly dead bug.
กินแบบนี้บ่หรือเอาตัวแจ้ๆมันหรือแบบ นี้เป็นจังไดบ่เคยซื้อเขาว่าแมงแข้งก็ซื้อโลดอะคิดอยาก
And we have red ants. And then this psychopath will eat them.
เอามาเฮ็ดเจียวเพิ่นว่า
Now, let's find out, will this psychopath eat them?
เนี่ย อืม บักฮุ่งก็หน่วยบักใหญ่เด้พาไปตำล่ะพุ่นน่ะบักฮุ่งเคิม
Should,
<laughs>
should I put mine in the...
เอาไปตำเอาอัน
นี่ยิบแต่รถไป
ตำแจ่เมื่อยแจ่วิ่งรถ
We have cabbage.
มาเมื่อยๆอืม
We have chive.
มีแตงกวา
We have tengkwa.
เออแล้วก็
We have cucumber.
อืม
Cucumber.
หอยแครงจ้ะหอยแครงมานำหอยแครงหอยแครงก็ซื้อมานำมากินกับส้มตำมื้อแลง
Yes.
นี่แล้วก็โดน
สีเอาสีใหม่
มาห่อห่อแม่เป่งแล้วก็ที่ห่อ เมียง
Yes, we have pain.
ตะไคร้
We have chive.
เอามาเมิด เอามากักไว้ตุนไว้เพราะว่าหยังติเที่ยวตลาดรู้ก็บ่ได้เด้อพี่น้องโควิดหลายหลายโควิดนะ
Yes.
โรคโควิดเลยไปซื้อกับข้าวมาไว้
Yeah, we, we have your COVID.
ก็ทั้ง อยากกันละว่าเป็นหยังดอกอยากว่าสิไปซื้ออันอันนั้นน่ะมันบ่ได้ก็สิไปซื้อขี้นูนว่าสิไปซื้ออันอันใดอีกก็อันจักจั่นมันบ่มี
แม่
เออไข่มดแดงพุ่นก็เอาไปโรงพยาบาลยายทวดแรงจังเบิ่งมดแดงไข่มดแดงเอามาฝากพี่ฝากน้องนำอันนี้เฮาเฮาสิเอามาใส่ตู้เย็นไว้จ้ะก็น้องงัวเด้น้องงัวก็มีเอาใส่ตู้เย็นไว้ล่ะใส่ห้องฟิตไว้
Yeah.
น้องงัวก็เอา
Ugh.
อืม
Bruh.
น้องงัวเดี๋ยวถ้าออม
มาเลย
เอาใส่ห้องฟิตไว้เลยย่านมันเสียบ่เป็นหยังดอกก็ได้แต่แค่นี้อืมแบบย่างอันอันนั้นน่ะของอาหารที่เฮาอยากได้น่ะมันบ่มีว่าสิไปซื้ออันนั้นล่ะสองอย่างน่ะเอามาทอดว่าซั่นอืมก็มีเท่านี้เนาะจ้ะเนาะอืมแล้วก็ สิไปอันรีวิว อืม อยู่พุ่นละอยู่บ้านยายทวด
Yes.
อืม บ้านนี้จูเนียร์ก็ไปนำจูเนียร์ก็วิ่งรถอืม <laughs> ไข่พร้อม <laughs> หลานก็ได้ <laughs> โอ้โอ้บ่ได้ไปเต้เต้ก็บ่ได้ไป อืมเฮียไหนก็บ่ไปอยู่บ้านค่ะ
ไปไหน
เอาไปนำซื่อๆนี่
ไปไหน ไปไหนอยู่
อืม เดี๋ยวไปนำ
ไปไหน
อืมไปตลาด
เสียเวลา
อัน ตอนนี้เขาก็เอา
ไม่มีลิขสิทธิ์
อืมมีลิขสิทธิ์มันมีเสียงเพลงตัวหาอันไทยอันอยู่อันตลาด
โอ๊ยอันนี้ใช่ลิขสิทธิ์หรือเปล่าเนี่ย
ไม่ครับ น่าจะนะ
เออเออเออใครๆก็จะพูดอะหาเงี้ยวฮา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 ว
อืม เนี่ย อืม เพราะว่าเออ <laughs> จูเนียร์จูเนียร์ก็พูดภาษาอังกฤษใส่ไปเลย
ฮาวยาฮายายา And then we just not gonna talk about ลิขสิทธิ์
ลิขสิทธิ์
and then shut up the ลิขสิทธิ์ music.
อืม
Um so so la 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 <laughs> We hate ลิขสิทธิ์ Hey, shut up. Um yeah.
เฮ้ย shut up อะไรเนี่ย
We put tomato. <laughs> Oh, we got broccoli.
<laughs> ดูของผมก็แล้วกันเออ
We got broccoli.
อันดอกกระเจียวนี่ก็พอได้กินแจ๊กเทือ
Um
พอดี
we got uh, vegetable.
แต่ดอกอ่อนๆ แต่ดอกอ่อนๆอืม
Got seed.
อืม
Um
อืม
we got honey.
เออ นี่หน่อไม้อันเล็กๆน่ารัก เอ้าตายละหลานข่อยอ้วกไข่มดแด
ไข่มดแดง เออ
ง
Oh god.
เห็นไข่มดแดงก็อ้วกมาทานละ
อันนี้อันนี้อันนี้ We we got
อันนี้คือแมลง โอ้โอ้ทำไมไม่อ้วกล่ะจูเนียร์ทำไมเขาอ้วก
โอ้ย คนโรคจิตคนนี้ก็จะกินไหมเนี่ย
ว่ายายเป็นโรคจิตกินแมลงอะไรหลานข่อยโอ้ยขอโทษเด้อคุณผู้ชมเอ้ยเขาบ่เคยกิน
เนี่ย
เขาบ่เคยกินแต่ยายกินแบบนี้ อืม อันเฮา
โอ้ยเลย
อันนี้เมียงตัวนี้โอ้นี่เมียงพร้อมอีหยังก็เขาเอิ้น
อู้ ไปแปะ
อืมนี่ นี่มีผักมีน้ำจิ้มอันนี้
โอ้มันอยู่
ข้าวโพด ข้าวโพดอ่อนอ่อนมึงเนี่ยข้าวโพดเหลืองอ่อนๆซ้ำอันนี้ก็ผัดหมี่นี่ ผัดหมี่ ไปซื้อเอาซะย่างคักพี่น้องเอ้ย
Yes.
ผิดหวังอยู่บ่ได้อันนั้น
Yeah, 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 yeah.
บ่ได้ อัน ไปตั้งไกล เนาะมุกดาหารบ่แม่นไกลๆพี่น้อง
Yeah, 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 yeah,
อัน อยากอยากได้แมง แมงแคงก็ได้แล้วแต่ว่าหั่น บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิกินแบบนี้บ่หรือเพิ่นกินแบบตัวแจ้ๆมันเหรอ นั่นแมงแคง เลยเอาแบบนี้มา อืม เอาแบบนี้มาก็สิขั่วคือเก่าแหละเนาะขั่วแล้วก็สิตำแจ่ว ร้อยหนึ่งพะนะอยากลองเบิ่ง เพราะว่าอยู่บ้านมันบ่มีเด้ต้องไปฮอดพุ่น ต้องไปฮอดมุกดาหารเพื่ออาหารไอ้ที่ เขาเจ้าสิส่งมาจากพุ่นทางฝั่งลาวพะนะไปแล้วบ่ได้หยัง
Yes.
ได้แต่ของ เอ้ยอุตส่าห์ไปไกลไกลแปดสิบกิโล
Yeah.
อืมแปดสิบกิโลพี่ น้องไปมื้อนี้แต่ว่าก็
Yeah, but
คิดว่าอยากได้ที่นู่น ได้หน่อไม้ก็ได้อยู่หน่อไม้นี่
Chick, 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 chick,
หน่อไม้ก็ได้สมใจอยู่ อืม ได้สมใจอยู่หน่อไม้นี่แกงอยู่ดอกร้อยห้าสิบบาท ร้อยห้าสิบบาทเบิดนี่
ใน Minecraft
บัดนี้นี้เราก็ไปอั่น ตลาดน้ำบ้านนี่ก็บ่มี มีก็แต่ผักธรรมดานี่ บ่มีอาหารแบบว่า คือทางพุ่น เห็ดก็บ่มีเห็ดละโงก
Minecraft.
<laughs> เห็ดละโงกก็เบิดแล้ว เห็ดละโงกอยู่มุกดาหารก็บ่มี
<laughs>
สปริงอยู่สิเสียงเพลงมันเข้านะ
Yeah. We don't like Bruno, no, <laughs> no.
เสียงเพลงน่ะมันเข้าอยู่แล้วล่ะ
We don't talk about Bruno, no.
อืม เอา ไอ้ลาคุณผู้ชมก่อนลูก
Um, five two,
อืม
five two, <laughs> uh, five zero, <laughs> five. Bye. <laughs> What? Right? Bye. Uh, I don't know. Um, huh? What? Okay, so, so, so,
อันโควิดอยู่บ้านน่ะ
yeah, yeah, just COVID.
บ้านมันสิแทบ ทุกหลังคา
And I'm playing my game, just playing One Piece and Blue Piece,
โควิด มาหลายคักแท้
and then, and then playing some ducks.
โรคโควิดน่ะ
Bye, bye, bye.
ก็เป็น เห็นเบิดซะให้มันแล้ว
<coughs>
เฮือนใดก็สิเป็นสิเป็นไปไสก็บ่ได้อยู่ได้แต่สองเฮือนนี่เที่ยวไปเที่ยวมาหากันได้เฮือนยาย เฮือนน้องสาวนี่ ก็มาเฮือนเจ้าของนี่เฮือนอื่นบ่กล้าไปเลยโควิด หลายคัก อืม เว้าก่อนเถาะโควิดอิหยังจะไปหลายคักแท้
Yeah.
อืม
So yeah, that's it.
บ่กล้า พาหลานไปไส
I, I, this is bolito.
ไปตลาดก็เลยซื้อมาไว้
Um, yes. Um, full of
ซะกักไว้ซะกับข้าว
ants. Then that's corn.
อืม
And then this is shell.
กับหมูก็เอามาใส่ตู้เย็นไว้
And this is broccoli.
อืมซื้อหมูซื้อไก่
Yeah.
ใส่ตู้เย็นไว้ มันจังสิบ่ได้ออกดู
Bye.
มันที่อันนั้นเราก็ได้เมื่อ
Okay.
แล้ว
Make sure to subscribe and like the video. Uh, make sure to like the video and subscribe and put the notification on. Make sure to comment down below and make sure to share with your friend and family so they can watch and then we can be a part of our family. Then that I meant means a supporter. So thank you for supporting and we'll see you later. Bye. สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าคลิปหน้าพ้อกันใหม่กดไลค์กดแชร์ในเด้อจ้าฝากช่องคุณยายกับหลานๆแน่
ครับ
เดี๋ยวตนแน่
Yes, bye. สวัสดีครับ
<laughs> บ่ไปใส่มาสายฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อคุณผู้ชม
Yes. I'm just gonna go play my game.
สวัสดีจ้า
<laughs> Bye. See you.